ไม่ใช่ศพของปีเหรอวะ รอดไปได้ไงวะ
กรณ์คะ คุณกรณ์จะกลับกรุงเทพไปหรือเปล่าคะ ถ้ากลับเนี่ย ปูเป้ขอกลับด้วยคนนะคะ
ทำไมปูเป้ไม่กลับกับทีมงานล่ะครับ อืมพอดีผมต้องไปที่อื่นต่อ
ใจกรณ์จะปล่อยให้ปูเป้นอนคนเดียวเหรอคะ กรณ์ก็รู้นี่คะ ว่าปูเป้ต้องเจออะไรมาบ้าง ปูเป้ว่า คืนนี้เรามาอยู่ด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอคะ
โอเค คุณพูดถูก เราทั้งคู่เจออะไรหนักหน่วงมาด้วยกันก็ ไม่ควรอยู่คนเดียวเนาะ
นี่บ้านใครคะเนี่ย คงไม่ใช่บ้านของคุณกรณ์แน่เลยอะเพราะว่ามันดูเล็กอะ
บ้านน้องชายผม
น้องชายเหรอคะ
อยู่ไหม
อ๋อ น้องชายของคุณกรณ์ที่อยู่ในรูปนั่นเองอะแล้ว วันนี้เขาอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่ แต่เดี๋ยวปูเป้คงได้เจอแหละ
โถเสียดายจังเลยอะปูเป้ว่าจะไปเซฮัลโหลซะหน่อยค่ะ
ตามสบายนะ คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง อยากอยู่นานแค่ไหนก็ได้
ถ้างั้น ปูเป้ขออยู่ตลอดไปเลยได้ไหมคะ
ได้สิ
ปูเป้ว่าเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีไหมคะ
ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ตัวจะได้หอมๆเหนื่อยมาทั้งวันละ ผ้าเช็ดตัวอยู่ในตู้นั้น
โอเคค่ะ นี่น้องคุณกรณ์นี่มีรสนิยมแปลกๆนะคะ มีรูปแปลกๆเต็มเลยอะ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้